สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่า พบพ้อกันเจอกันตอนสายๆของวันศุกร์สุดสัปดาห์ แล้วก็เป็นศุกร์ สิบสี่ กุมภาด้วยนะคะ อ่า วันแห่งความรักนะคะ ขอให้ อ่า เอฟ ซี ทุกๆท่าน happy ทุกคนเลยนะ ให้โชคให้หมานทุกคนเลย อ่า ผู้ใดติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่นะคะเนาะ อ่า มาเจอกันตอนสายๆ มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากคือเก่า มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาซาเนี่ย <laughs> นะ เออ บางวันก็มาเร็วบางวันก็มาช้าหน่อยนะคะ อ่ะ กะ วันนี้วันศุกร์เนาะ ศุกร์ จะมีแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊เหงียน อ่า คลิปนี้ของเจ๊เหงียนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ของลาวก่อนออก ลาวก่อนออกคัดเน้นสี่คู่นะคะ คัดเน้นคัดเด่นสี่คู่ ของเจ๊เหงียนก็เน้นๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน สิได้ส่งแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เฮา ทุกๆแนวทางกะให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมของเจ๊เหงียนนี่ก็เป็นสูตรคำนวณ แล้วก็ส่งมาแล้วมื้อเช้านี่ปิ้งปังปิ้งปังมามาสุขสันต์วันวาเลนไทน์ว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะนะ ขอบคุณเจเหงียนเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะ อ่า ลักนี่สิแม่นอยู่ของเจเหงียนนี่พี่น้องตามที่อ่าเทียบหนึ่งหกหาเมืองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวดูก่อนสิแต่ว่าของมื้อแรกนี่เพิ่นอ่ามีชุดสี่ตัวมานำ เอฟ ซี สิมักนำเพิ่นบ่สี่ตัวชุดเดียวของเจเหงียน แต่ว่าเวลาแตกนี่ก็อาจจะออกตรงจักหน่อยเดี๋ยวมีชุดเบิ้ลมาตัวหนึ่งชุดเบิ้ลนะถ้าใครอ่าผู้ใดมักเบิ้ลมักเป่าเพิ่นว่ามื้อนี้อาจจะมากคือหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อของเจเหงียนนะเจเหงียนมาแล้วนะคะอ่ะมาเบิ่งนำกัน จับคู่เนาะค่ะเนาะจับคู่นี่อ่าห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ดหกหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าสองสองสามกันเบิ้ลเป็นหนึ่งหนึ่งอ่าสี่ตัวให้ว่าปล่อยชุดเดียวผู้ใดงบหน่อยดอกไปงบหน่อยแล้วเจียมหนึ่งหกห้าอ่าตามเจงยันรอบมือวันนี้ไม่แน่อาจจะแตกนะคะเพราะว่าสุดสัปดาห์แล้วส่งท้ายสัปดาห์ห้าหกเจ็ดหนึ่งอันนี้คือชุดสี่ตัวของเจ๊เหงียนเพิ่นห้าหกเจ็ดหนึ่งโอ้เจ็ดหนึ่งนี่ก็เออใช่ใช่ใช่ตรงกับอ่าธูปตัวนี้เนาะที่ไปจุดอยู่อ่านครพนมอ่าใช่ใช่เพิ่งนึกออกอืมจุดธูปได้อ่า แปดเจ็ดหนึ่งเลย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนึกออกละอืมใช่ตรงกับของเจ๊เหงียนเลย อ่าเพื่อผู้ใดมักเนาะค่ะเนาะ ห้าหกเจ็ดหนึ่งนะคะเด้อสำหรับอ่า ชุดถูกของ เจ๊เหงียนเพิ่น เอา พี่น้อง ลกไหม อ่านี่จะลกไหมของเจ๊เหงียน นี่ชุดสี่ตัวห้าหกเจ็ดหนึ่ง อ่า ก็เด่นเด่นก็จะเป็นห้าหกกับเจ็ดหนึ่งนะห้าหกกับเจ็ดหนึ่ง นะพี่น้องห้าหกห้าเจ็ดห้าหนึ่ง หกหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งสองสาม ผู้ใดมักเบิ้ลมักเป่าหนึ่งหนึ่ง นะคะหนึ่งหนึ่ง อ่าแคปภาพแคปภาพเลยของเจ๊เหงียน นะคะ หนึ่งสองสามแคปเนาะค่ะเนาะนะคะปากกาแป๊บหนึ่งก่อน อ่าพอดีเพิ่งนึกออกเนาะค่ะเนาะเอาไปต่อเมื่อกี้ของเจ๊เหงียนนะคะ มื้อนี้ บรรยากาศฝ่าๆพี่น้องไปฝ่าทำคลิปแนวทางลาวพัฒนาให้ก่อนนะเพราะว่าช่วงเย็นจะเดินทาง อาจจะบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี ก็เลยเอาฝ่าเฮ็ดให้ เอาเมื่อกี้ของเจ๊เหงียนทีนี้ต่อไปลาวก่อนออกเรื่องคลิปนี้มี มีของสองสองสองท่านนะของเจ๊เหงียนลาวก่อนออกพี่น้องอ่าลาวก่อนออก อ่า พอดีเพิ่งนึกออก อ่าตรงกันกับของเจ๊เหงียนเพื่อ เอฟ ซี อาจจะ ติดติดตามอยู่อาจจะมักนำนะผู้ใดงบหน่อยลาวก่อนออกนะคะอ่า ปล่อยชุดเน้นสี่ตัว ชุดเด่นสี่ตัวพี่น้องหนึ่งสามเจ็ดสาม หนึ่งสี่เจ็ดสี่ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมที่อ่าเจมหนึ่งหกหาวานะคะเนาะเมื่อนั้นทีมงานเดินทางไปอ่า เอาอันนั้นก็ไปเที่ยวงานธาตุเพิ่นว่า อ่าไปไปเที่ยวธาตุพนมงานงานประจำปีหนึ่งปีมีครั้งเดียว แล้วก็ได้ไปขอโชคอยู่กับปู่เวทนะขออนุญาตอ่า จุดธูป อ่าจุดธูปเอามาฝาก เอฟ ซี นะบูชาธูปอยู่ในวัดนั่นแหละพี่น้องนะเพิ่นจะมีอ่าดอกไม้ธูปเทียนแต่ถ้าใครจะจุดธูปเสี่ยงทายก็จะมีที่อ่าให้บูชาอีกอยู่จุดหนึ่งนะอ่าเจียมหนึ่งหกขาก็เลยไป อ่า บูชาธูปมา ธูปเสี่ยงทายนี่แหละนะ ก็ไปจุด จุดจุดเทื่อที่แรกนี่ไหม้ตะเลขไหม้ลงมาหอดตะเลขแปดพี่น้องไหม้มาหอดเลขแปดอีกสองตัวสุดท้ายมันบ่ไหม้ไหมอืมนะ อีกสองตัวสุดท้ายไม่ไหม้แล้วก็ มหาเฮงเลยไปจุดเพิ่ม ก็จะเห็นเป็นเลขหนึ่งเจ็ด อ่าในพี่น้องได้ฟังดี จุดเจแรกเพิ่นให้แค่เลขแปด อ่ามหาเฮงก็เลยเอ้า จุดเพราะว่ามันจุดว่าท่านหมายว่าในสุดเด้ก็เลยไปจุดเพิ่มก็จะเป็นหนึ่งเจ็ด ไปจุดวันที่สิบสองเดินทางไปวันที่สิบสองเป็นวันพระใหญ่นะ อ่าก็ออกแนวทางไล่วันเลยเจ็ดหนึ่งอ่าเจ็ดหนึ่งเต็มเต็มนะแต่พอได้ค่าน้ำมันพี่น้องนะ บ่แน่นะวันนี้ก็เลยเอามาฝากเพราะว่าเป็นสัปดาห์ สัปดาห์แล้วท้ายสัปดาห์แล้ววันนี้วันศุกร์แล้วนะก็อย่าลืมนะ แปดหนึ่งเจ็ดพี่น้องเลขธูปแปดมาก่อนแล้วก็หนึ่งเจ็ด เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงมาเลยพี่น้องมีแปดมีหนึ่งมีเจ็ดนะ อ่าขอ ขอโชคผู้เวทนะอยู่งานถัก ปีละเทื่อโอ้ถือว่าถือโอกาสดีเนาะค่ะเนาะโอกาสดีได้เดินทางไป อ่านะก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี เฮา นะพี่น้องอย่าลืมเด้อของลาวก่อนออกนะของลาวก่อนออกนี่หนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งสี่เจ็ดสี่ อ่าจุดธูปขอโชคแปดหนึ่งเจ็ดนะผู้ใดที่ติดตามลาวก่อนออกเอามาฝากพี่น้องอ้าวนะคะจะให้แคปภาพเห็นบ่ อืม บ่หลายหางพี่น้อง อ่าไม่เยอะ เอาแคปภาพเลยนะคะให้เป็นแนวทางเพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันอ่าไม่แน่อาจจะสามตัวแตก <laughs> อ่านะ แปดหนึ่งเจ็ด ผู้ใดมักเอ๊ะข่อยมักอ่า ชุดดีดอกแอดเจี๊ยบนะก็คือแปดหนึ่งเจ็ดก็ตัดเอาเจี๊ยบจะไม่ได้ตัดให้แต่ว่า เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาตัดเอานะแต่ผู้ใดมัก ชุดเก่งมากๆก็มีจังสี่แหละพี่น้องนะสี่คู่ เขาคือเขารุดคือรุดนั่นแหละเอามาฝากว่าตอนคือเก่า อ่านะห้าหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ดสาม หนึ่งสามสามหนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ดหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะชุดนี้ แต่ถ้าใครจะตามเลขธูปนี่ นี่ ขอโชคไว้พี่น้องไม่แน่นะอาจจะให้โชคก่อนนะ อย่าลืมแปดหนึ่งเจ็ดตัดเอาอยู่ในนั้นแหละพี่น้องหมุนมาหมุนไปเนี่ยละ นะ อ่ะ เนาะถ่ายคลิปแล้วพี่น้องถ่ายคลิปแล้วก็ขอบคุณแนวทางจากเจเงียนหลายๆเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆนะคะเนาะอยากแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทีมงานมหาเฮงนะคะศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ สอง แปด ห้า หก หนึ่งนะคะ บ่ต้องโทรเด้อพี่น้องเด้อ แอดไลน์แล้วก็ส่งแนวทางไว้เลย กับอีกหมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขใหม่นะคะ ต้องจดเอา ศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง อันนี้ติดต่อแอดเจี๊ยบโดยตรงนะก็แอดไลน์เข้ามาแล้วก็ฝากแนวทางทิ้งไว้เลยนะฝากแนวทางทิ้งไว้เลยสำหรับแนวทางลาวพัฒนาใครที่ว่ามีแนวทางเด็ดๆ หรือว่าจะเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะเพื่อแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะอ่าถ้าโทรมาให้ก็อาจจะติดต่อลำบากเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเดินทางพร้อมพี่น้องเนาะค่ะเนาะอ่ะนะคะ ก็จำได้บ่ล่ะพี่น้อง ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ สอง แปด ห้า หก หนึ่ง เนาะค่ะเนาะอ้าวก็ผู้ใดมึงมา ถึงถ่ายคลิปแล้วก็ขอให้มีโชคมีหมานให้เฮงๆปังๆด้วยกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านสำหรับทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะกับขอบพระคุณ เอฟ ซี เฮาหลายๆที่ติดตาม ทีมงานมหาเฮงเนาะค่ะเนาะเจี๊ยบหนึ่งหกหา Channel คลิปนี้ก็ขอให้เฮงปังรวยทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ